กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเองแล้วก็ฉลามนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น ROV ตั้งแต่ตอนนู้นนะครับผมก็ได้กลับมาเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น ตัวละครที่มีชื่อว่าโอมานะครับ ใช่ครับ มันคือโอมานจะพูดทำไมวะเนี่ย เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเล่นพ่อหนุ่มโอมานกันเลยดีกว่านะครับ เล่นแบบลงแรงด้วยอะ ลงแรงไปเลย ตอนนี้อันนี้คือ ID ไก่ผมนะครับID ไก่ ID ไก่นี่คือ ID ไก่ผม โอเค รอก่อนแล้วกันนะครับ ฉันจะเลือกโอมานี่เนี่ย <laughs> ไปพ่อหนุ่มโอมาน เท่ขนาดไหนจะโหดขนาดไหน เชิญรับชมได้เลยนะครับ ไป หาเราไปกันเลย มาตามเข้ามาเลย ข้าจะนำพวกเจ้าเองยอตามมาอะไรงั้นแหละ ผมก็จะเล่นสาย support นะครับโอมาต้องเล่นสาย support แหละ มา เราเจออะไรฝั่งนั้นดูก่อน ดูไม่ได้ดีกว่า ฝั่งนั้นมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเอ็นดอร์เออร์ทีมี่วิป เฮ้ย สวัสดีเพื่อนอ้าวสวัสดีจิ๊บวิบวิบ อ๋อ ห้าวเดี๋ยว เปิดมาก็เจอเลย นี่ไงเจอไปดีเดินไปดี เดินไปดีเดินไปดีเอ้ยเราเรียกแมงวาถอย ย้อนถอย ย้อนตัวบ่อยถอย ไอ้นี่พูดฟังไม่รู้เรื่องเลย โอ้ทีมี่นี่ก็ห้าวเกิน เดี๋ยว เอ้ยเราเรียกเราเรียกห้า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 ตายแล้วตายแล้วน่ะ สวยสวย อ๋อ ดีดีเปิดมา เกมก็ดีเลยนะครับพี่น้อง หามังกรก่อนเฮ้ยนกก่อนเฮ้ยอีกตั้งไหนวะมันอีกบ่มันเห็นอยู่ โอเคโอเคมา โอมานจะโถเจ้าอีกว่าโอมานแข็งแกร่งมากเฮ้ยพ่อเมย์เราฆ่าไอ้นันดอได้ว่ะ แล้วป่าฝั่งนั้นเลยนะแล้วก็ตุ้ม มาดิเดะเลยฟาร์ม โอ้ไม่ไหวไม่ไหว ทุกคน นี่จะตายห่า ไอ้ทีมีนี่มันเป็นอะไรของมันอ้าวฮะ เนี่ยโดนตัวเด็ก ตายหมด ตายแล้วเพื่อนตายย้อนสักฟังหน่อยดิ ย้อนได้ไหมย้อนต้องได้มัน ได้ไหมย้อนโอ้โหย้อนไม่ได้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยแต่ย้อนได้ ไอ้เหี้ยนี่ต่อเลย ฮะ ยิงตุกจังเนี่ยฮะ ถึงแม้พี่จะเป็นแท้งแต่พี่ก็มี damage ไม่มีอะไรคิวด้วยอ๋อ ไม่ อ๋อ โอ้เน็ตเจ๊งปีโอ้ เราช่วยโอ้ โอเคเน็ตกลับมาเหมือนเดิมแล้วตะเกียบเกิดข้อผิดพลาดหนึ่งครับขออภัยด้วยครับ มาต่อเลยดีกว่า เหมือนกลางจะมีปัญหา ตอนนี้เหมือนกับว่าฮันเลงเขากำลังรุมกระทืบเออรอบเนี่ยไม่ใช่สิมัน1 ต่อ 1ก็ชัด ทีมีจะไปไหนอ่ะ จะไปช่วย บอกเลยช่วยไม่ได้หรออ๋อทีมีทำอะไรอ่ะทีมีทำอะไรอ่ะจะแย่งป่าตัวเหรอจ๊ะนี่ไม่ได้แย่งหรอกนี่แหละป่าช่วยตัวเองดิ มันจะมาแย่งป่ามันเนี่ย หนีไหน หนีไปหนีไป เอ้ยเอ้ยกลางกลางกลาง กลางนี่สวยเอาเลยไป เอ้ยล่างล่างล่างนี่เป็นกำลังป้อมอยู่ ข้าจะดักหน้าเจ้า โอเคไหนวะ อ๋อสวัสดีเพื่อน อยู่นี่เหรอไม่ต้องหนีไปไหนเลย หนีอะหนีอะ คิดว่าจะหนีได้อะหนีไม่รอดหรอกป้อม บอกได้ว่าหนีไม่รอดหรอก โอ้ลิงตัวเนี่ย ลิงตายพอดีมีโอ้พระเจ้าช่วยก็ชอด โอ้โหแม่
An enemy has been defeated.
ไม่แพ้ลิงไม่แพ้ไม่แพ้อ้าวเราเรียกมาทำไมเราเรียกมาทำไมเราเรียกมาทำไมห้าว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  ห้าวเราอะห้าว
Been defeated.
นี่ไงห้าวแล้วเหรอ
Has been defeated.
ได้ข่าวว่าฮอตเดี๋ยวช่วงนี้อะฮะได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตเดี๋ยวเราอะฮะทุบหน้าเดี๋ยวนี้ตาย ได้ข่าวว่ามี skin ใหม่มาเหรอฮะ มีได้ข่าวว่ามี skin ใหม่มาเหรอ มี skin เก่าแล้วอ้าวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มีปัญหา หมุนแม่งไปก่อนเลย
Your team has destroyed
หมุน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 ตายตายบอลไปแตกความเดียวว่าแตก
An enemy has
แตกแตกแตกไม่สวยไม่สวยโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้เอาป้อมแม่งเลย เอาเลยตีป้อมตีป้อม แล้วผ่อนฟ้าทำอะไรอยู่เนี่ย
Ally has been defeated.
จี้ยังไง
An enemy has been defeated.
ได้ปะนั่นอะ ไม่ได้ด้วย ไม่ได้ไม่ได้อ้าว
Executed.
แล้วฮันเลนไปทำอะไรตายไปนั่นน่ะ โดนป้อมยิงเหรอ โอ้ พระเจ้าช่วย โอ้โห
Executed.
ไอ้ยอนก็เหมือนกัน ไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยป้อมแล้วก็จะเข้าไปป้อมหาแล้ว
Has destroyed a
กลับบ้านก่อนดีกว่า ต้องกลับบ้านก่อนนะครับ มาละโอเคอันนั้นอะไร ซีไป เอ๊ะซีจะโดนหรือเปล่า มันได้เวลาพระเอกแล้วได้เวลาพระเอก อ๋อ พระเจ้าช่วย
Shut down.
พระเจ้าช่วยอ๋อมันค้างซะเหลือเกิน เอาค้างจริงค้างจริงว่ะ
An enemy has been defeated.
โอเคกลับมาแล้ว
An enemy has been defeated.
มันจะไม่ค่อยดีสักหน่อยนะ
Your tower has been destroyed.
อ๋อนี่มันก็ป้องตัวไปด้วย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
Double kill.
โอ้โหเนี่ยมันช่างดีซะเหลือเกิน ไอ้เหี้ยเนี่ยนับป้อมกูแล้วเนี่ยซิ ซี่เบอร์เปิดเลยเปิดเลยซิซี่เปิดซิซี่เปิดพี่ซิซี่เปิดดีวะเออ
Your team has destroyed a tower.
แตกไหม แตกแตกแตกสอนไม่แตก แตกโอ้ไม่ตายโอ้โหอะไรวะ ตามระเมียดตัว ไม่ได้เด็กแบบนะ
An enemy has been defeated.
เอ๊ะ
An ally has been defeated.
ห้าวฮะเราเรียกห้าว
An enemy has been defeated.
แล้วอย่าว่า ฉันฮอตนะเราฮะ โอ๊ยทุบไปโดน นี่ไงทุบหน้าหน่อยสิ
An enemy has been defeated.
นี่ไง นี่ไงว่าเลย
Retreat.
ไปเลยไม่ถอยเว้ย ที่มี ถึงคนเลือดน้อยไม่ได้อะ ถึงคนเลือดน้อยไหนไม่ได้เหรอเราอะลุงลิงเออลิงลิง มันหนีไปแล้วนะลิง แต่
Your team has destroyed a tower.
เออเอามันนี่มันนี่มันนี่ โอ้โหลิงเอ้ย เอามันนี้เอามันนี้จะตายหายอะ ตายไหม
An enemy has been defeated.
แตกสวย
Double kill.
แตกไหม ทีมีตาย ไปหาเออร์โร่ดีกว่าว่ะหออยากดูเออร์โร่ค่ะ แต่เหมือนว่าเออร์โร่จะตายนะ ใช่ไหมน่าจะโดนเขาอะ มามันกัน ติดได้ไหม
Ultimate.
สวยสวย เดี๋ยวป้องเขาก่อนดีกว่า เออป้องก่อนโอ้ยมันเข้าไปทำไมเนี่ย เรียบร้อยไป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  โอ้ยทำไมป้องมันยิงตัว
Onslaught.
โอเคยิงปาดเลือดเลย
Your team has destroyed a tower.
สวย เราเรียกแม่งมาดูปะเนี่ย ไม่รู้อ๋อไก่ ไปไปเจอเอลันดอนหน่อยดีกว่าได้ข่าวว่า หล่อนะเราอะฮะ ลุงโมมานี่แหละหล่อสุดแล้วไม่อยากจะโม้ วันนี้เอลันดอร์ห้าของเราอะอ้าว ห้าวเราอะแตกแล้ว ทีมีต่อดิแม่ง ไปไปไปข้างล่างต่อแม่งดิ โอ้โห รอเลี้ยวรอเลี้ยวหนูรอเลี้ยวคนเดิม นี่แหละนี่แหละตายตายตายบอกเลยตาย ตายเป็นตายบอกไว้เลยหนีอะหนีคิดว่าหนีพ้นไหมคิดว่าหนีพ้นไหม แต่ตัวจะตายแทนไหม เอาคุณแม่งดิ อ่ะรอเลี้ยวรอเลี้ยวหนีอะคิดว่าจะหนีได้เหรอคิดว่าหนีได้ปะ หนีวะ ทุบแม่งดิ อ้าวกูทุบตายไหนวะเนี่ย พ่อไม่เป็นไรคลิกซี่ได้ไปก็ถือว่ามาเป็นแทงเหมือนกันนะ เป็นไงเป็นไงบ้างเนี่ย อ๋อลิงตู แตก
Ally has been defeated.
ไอ้ข้างบนมันก็ลอยฟรีกันเลยนะ นี่ไงแตกสวย เฮ้ยเอ็นดอร์เฮ้ย เออ
Your tower has been destroyed.
จอนเรามังกรอยู่ เล่นไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวอยู่ ไปอีก
An enemy has been defeated.
โอ้หนี มันหนี ไอ้ที่นี่หนี ตามมันให้เล่นฆ่ามันให้ได้ แตกแตกไหมแตกไหม แตกไหมแตก แตกไหม หัวมันตายเยอะจริงวะ ไม่ยอมตาย โอ้โห
Ally has been defeated.
นี่เราเรียกอ๋อเราเรียกไม่เห็นเราเรียกไม่เห็นเหรอ สงสัยน่าจะค้างเหมือนกันแหละ อย่าตามตูมา เนี่ยพอลุมกูได้สองคนมึงก็จะลุมกูเนี่ยฮะลุมกูเมื่อกี้จะเอากูลุมปะ เอาเดี๋ยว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 หนีก่อนดีกว่า แรงแรงแรง ก่อนโอ้ ด้วยไอ้เลยกูที บุกแม่งเลยบุกแม่งเลย นี่แหละฮะนี่แหละฮะฮะฮะไล่ตามกูจังเลยฮะอ๋อมีเพื่อนเราห้าวเหรอฮะตายไปดิ ใจเอ้ย มาดิ รอตีป้อมแม่งเลย ตีนี้ได้ปะเนี่ย ตีได้ไหมเนี่ย มันจะพอได้อยู่ ว้าวจ้าโอ้มาจ้า โอเคครับ ได้ละได้ละ โอเคมันจะแก้ไม่ได้เหมือนกัน อ๋อ เนี่ยพออัดหยุดพออัดมันก็จะค้างๆนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า ที่ผมทำแบบนี้ก็เพื่อรักทุกคนครับ ก็เพื่อผมรักทุกคนเนี่ยผมก็เลยต้องทำแบบเนี้ย มันใช่มันเกลียด เอาจ้างมันเถอะเพื่อน โอเค restart ใหม่อีกรอบนึง โอเคกลับมาแล้วครับทุกคนเน็ตกลับมาแล้ว พอดีเน็ตมีปัญหานะครับตะกี้ โอ้โหกว่าเน็ตมันจะมาเพื่อนก็จะจบกันหมดแล้วอะไรกันครับเนี่ย มันดีมันดี กลัวอะไรอะเพื่อนเข้ามาเลยเบะเดี๋ยวก็รับประเมจแท้
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนเด็กขอแล้วตัว เหมือนทำไมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ฮ่าป้อมมันเลยเพื่อนป้อมมัน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วกระทืบมัน จะทำอะไรโร่จะรวมเพื่อนเหรอว่าเอาไปก่อนเนี่ยฮะ แยกตัวละอะไรกูขึ้นชีพเหรอกูขึ้นชีพเหรอลบไงต่อฮะ ลบไงต่อแทกูดีเรื่องนี้ต่อดิเอาเลือดเนี่ยหันใส่อะ
Been defeated.
นี่ใส่ไหมตัวพี่ตัวอะไร เดี๋ยวเราเด็กกอบป้อมเด็กกอบป้อม อ่ะชนะแล้ว ก็แบบ ชนะเฉย แบบว่าชนะแบบ easy มาก ก็เนาะ คนมันโหดอะช่วยไงได้นะน้องๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็กลับมาเล่น ROV เฉยๆครับแล้วก็ โทรศัพท์ผมค่อนข้างจะค้างหน่อยครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ นะครับ มาดูว่า MVP ไหม โอ้โหไม่ MVP แฮะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ นะก็เป็นแทงก็เงี้ยเนาะ โอ้ไปเริ่มอัพด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ